น้ำยาล้างจาน ผู้ช่วยพระเอก ในแปลงผัก วันนี้มีคน สอบถามมาใน TikTok นะครับว่า หน้าร้อนปลูกผักมีปัญหาเรื่องแมลงจะแก้กันยังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียด แต่วันนี้เราจะบอก เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สำคัญที่สุดของแปลงผักก็คือน้ำยาล้างจานฟังไม่ผิดครับน้ำยาล้างจานที่เราล้างจานทุกวันนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะปลูกอินทรีย์ปลูกแบบเคมี สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือสารจับใบนะครับช่วยให้ น้ำหมักสมุนไพรต่างๆหรือสารเคมีตามแทรกซึมเข้าไปในตัวแมลงได้ดี น้ำยาล้างจานหรือสารจับใบก็ตามที่คุณไปซื้อตามร้านค้าเกษตรนี่คือ ผู้ช่วยพระเอกตัวจริง น้ำหมักคุณจะดียังไงก็ตามสารเคมีคุณจะแพงก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ใส่สารจับใบเข้าไปหรือน้ำยาล้างจานเข้าไป ประสิทธิภาพมัน แทบจะไม่ประโยชน์เลยเพราะตัวแมลงมันจะเล็กนะครับและพืชบางอย่างเช่นพวกมะเขือพวกตระกูลแตงมันจะมีขนที่บริเวณใบหรือต้น สมุนไพรก็ตามน้ำหมักก็ตามยาเคมีก็ตามมันจะไม่สามารถเกาะเข้าไปโดนตัวแมลงได้มันเหมือนนักมวยครับ หมัดหนักแต่ต่อยไม่โดนมันก็ไม่มีประโยชน์ น้ำยาล้างจานที่เราใช้ในครัวเรือนเนี่ยผสมน้ำสเปรย์ไปร่วมกับพวกน้ำหมักต่างๆประสิทธิภาพมันได้เต็มที่ อย่าลืม จะพ่นสารเคมีพ่นน้ำหมักสมุนไพรต่างๆ ห้ามขาดเด็ดขาดคือน้ำยาล้างจานหรือสารจับใบขอบคุณมากครับ